วันนี้เฮามาบีคอห์น้ำกันกลุ่มทิมศาสตร์ไดที่จะไดเข่าหอบห้องสนั่นเลิศในการแข่งขันบานเต้ท้าย A F F U สิบหกแชมเปียนชิปประจำปี2 0 2 2ผลการแข่งขันเตบานทราย U สิบหกของแต่ละกลุ่มแมนไดเตไปแล้วทีมละสองนัดซึ่งแต่ละกลุ่มมีผลคะแนนคือกลุ่มเออันดับหนึ่งทิมศา์อินโดนีเซียสนะ2นสองนัดประตูไดเสียแมนสิบเอ็ดเสียศูนย์มีหกคะแนน อันดับสองทีมสตร์เวียดนามชนะสองนัดประตูได้10เสียหนึ่งประตูรวมมี6คะแนนอันดับสทีมสตร์ฟิลิปปินเสียสองนัดประตูได้ศเสียเจประตูมีศูนย์คะแนนอันดับ4ทีมสาตว์สิงคโปร์เสียสองนัดประตูได้หนึ่งประตูเสีย14ประตูรวมมีศูนย์คะแนน กูบบีอันดับหนึ่งทีมสาตีมอชนะหนึ่งนัดสเสมอหนึ่งนัดประตูได้11อประตูเสียหนึ่งประตูรวมมีสคะแนนอันดับสองทีมสาไทยชนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดประตูได้6กประตูเสียหนึ่งประตูรวมมีสคะแนนอันดับสมทีมสาเล่าเสมอสองนัด ประตูได้สองประตูประตูเสียสองประตูรวมมีสองคะแนนอันดับสีทีมศาสตร์รู้ไนเสียสองนัดประตูได้ศูนย์เสียสิบหาประตูมีศูนย์คะแนนกุ๊บซีอันดับหนึ่งทีมาศาสตร์มาเลเซียสนะหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดประตูได้สีเสียหนึ่งประตูะ C, 1, รวมมี4ีคะแนน อันดับสองทีมศาสตร์เมียนมาชนะหนึ่งนัดสเสมอหนึ่งนัดประตูได้4ีเสียสามประตูร่วมมี4ีคะแนนอันดับ3มทีมศาสตร์กรมัมพูชีชนะหนึ่งนัดสเสมอหนึ่งนัดประตูได้4ีประตู เสียหาประตูร่วมมี3คะแนนอันดับ4ทีมศาสตร์ออสเตรเลียเสียสองนัดประตูได้4เสีย7ประตูมีศูนย์คะแนนแล้วฮาวาวิเครคอห์น้ากันว่านัดที่3มทีมศาสตร์ได้จะได้เขาหอบห้องสนะเลิศมาเบิ่งกุ๊ป A กุ๊ป A วันที่6เดือน8อินโดนีเซียพบกับเวียดนามหาผลออกมาเสมอหรือว่ามีทีมใดทีมหนึ่งชนะแนวดก็ได้เขาหอบทั้งสองทีมอยู่แล้วเนื่องจากกฎในครั้งนี้แมนคัดเอาหนึ่งทีม ของแต่ละกุมเขาหอบห้องสนารเลือและคาดเอาอันดับ2ของทุกกุมที่มีผลงานยีที่สุดเข้าหอบห้องสนาเลือดคิดว่าการเจอกันของทั้งสองทีมอาจลินให้เสมอ0ูนเพื่อหักษาหนักเตว้วเตะหอบห้องสนารเลืดพอถึงผลจะออกมาเป็นแนวใดทั้งสองทีมก็ได้เข่าหอบอยู่แล้ว ส่วนสิงคโปร์พบกับฟิลิปปินส์ก็ได้เตะในวันที่6เดิน8 2,002เซนเดียวกันผลจะออกมาชนะหรือวาเซียก็ตกหอบทั้ง2ทีมกุปบี้เตะในวันที่7เ,เดิน8 2,002 2, ไทยพบกับตีมอเพื่อเอาชนะตีมอจึงจะได้เข้าหอบห้องชนะเลิศส่วนตีมอถ้ามีผลเสมอแต่ต้องรุ่นให้่า,ออสาเสมอ,อ,อ,อกับบูไนและถ้าตีมอชนะ ก็จะได้เขาหอบห้องสนะเลิศท่านที่ไทยคือกันเนะาะไทยถาวาสนะโกแมนได้เขาหอบต่างทีมกับต่างหลุนเขาหอบทั้งสองทีมและในมือเดียวกันเล้าก็จะมาพบกับบูนสําหรับบูนเสียหรือวาสนะ ผลก็ออกมาตกหอบส่วนว่าทีมสาดเล่าตองชนะอย่างไร้สุดเนาะก็คือ1 1ประตูต่อศูนย์ขึ้นไปเพื่อนๆือน,นฟัง่งโมผิดเนาะเล่าตองชนะรูในหัน1 1ประตูขึ้นเมื่อจึงจะได้เข้าหอบแต่ว่าชนะ11ประตูต่อศูนย์กระตองให้รุนทีมสาไทยกับตีมอเสมอกันล่าจึงจะได้เข้าหอบห้องชนะเลิศมาหลุ่นนำกันให้ทีมสาเล่ายิ่งหได้ร้ายประตูน้องกัน ส่วนกลุ่สุดท้ายกลุ่มซีเตะในวันที่8เดือน8 2022มาเลเซียพบกับออสเตรเลียออสเตรเลียจะสนะรัเสเซียกับแมนตกฮอบมาเลเซียฐา,านะจึงจะไหลเข้าฮอบมาเบิงอีกคูเมียนมาพบกับกมัมพูชีกมัมพูชียตกฮอบอยู่แล้วเนาะจัสนะรัเสเซียกับต๊กฮอบส่วนเมียนมานี่แมนตองชนะจึงจะไหลเข้าฮอบ ก็คือว่าทั้งสองครูในกลุ่ม4นี่ก็ต้องแมนอัสนะอย่างเดียวเนะาะถามว่าเสมอกันคููมาเลเซียพบกับออสเตรเลียเสมอหรือว่ายิ่งได้แต่ว่าเป็นสกอร์สองสองสมุดเนาะหรือว่าล้านคนนั้นเป็นผลเสมอเมียนมาถามีผลเสมอกต็ต้องตรงไดไปเบิ่งแต้มคือเนอะาะทีมไดมีการยิงประตูไล่กว่ากันเนาะ